สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ ช่องพจน์นะพาเที่ยววัดนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาที่วัดตะโก นี่ครับ หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ อันนี้คือทางออกเลยครับ นี่อยู่ที่ทางออก ถึง ครับ ลานจอดรถกว้างขวางครับทุกคน ครับ อยู่ข้างนอกนะครับยังเรายังไม่ได้เข้าไปในเขตภายในวัดตะโกนะครับ นี่ก็จะพาทุกคนนะครับ มากราบหลวงพ่อรวย แล้วก็จะไปเช็ควัตถุมงคลด้วยนะครับ ว่า วัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยวัดตะโก เอาแบบภายในวัดนะครับเพราะว่าข้างนอกนี่ก็มีอีกหลายที่หลายแผงครับ แบบภายในวัดเลย ว่ามีรุ่นไหนมีราคาเท่าไหร่กันบ้างนี่ครับ เข้ามาด้านในแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปในภายในวัดกันดีกว่า อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจกับช่องด้วยนะครับไปครับ ครับครับนี่ครับตัวครับนี่ ประตูทางเข้าวัดตะโกเข้ามาภายในวัดนี่แหละครับ สถานที่ทำบุญก็ มีหลายหลากมากมายนะครับทุกคนนี่ เราเข้าไปด้านใน นี่ครับทุกคนครับ นี่คือบรรยากาศภายในวัดตะโกนะครับ ซึ่งทางวัดก็ตกแต่งได้อย่างสวยงามเลยนะครับ ตรงจุดตรงนี้ก็จะเป็น ถวายสังฆทานครับทำสังฆทานกันก็มุมนี้ นี่นะครับ เราเข้าไปกราบพระประธานภายในโบสถ์ วัดตะโกกันดีกว่าครับทุกคน นี่ครับ
เครื่องสังฆทาน พร้อมด้วยของบริวาร ทั้งหลาย
ครับทุกคนครับเข้ามาด้านในเลยนะครับ นี่อุโบสถ อุโบสถหลังหลังเก่านะครับเนี่ย นี่คืออุโบสถหลังเก่าของวัดตะโกนะครับทุกคน นี่ครับ นี่ครับทุกคนฝั่งนี้ก็เป็นอุโบสถหลังใหม่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบพระประธานให้ ครับ อุโบสถหลังใหม่ นี่เลยครับ โอ้โหลื่นลื่นลื่น
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
นี่ครับ
อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
ครับ อุโบสถหลังใหม่
โพธิวัฏ
ของวัดตะโกนะครับ
สัพพะโรโควิ
ฝั่งนี้เป็นหลังเก่า
จตุมังคลาโย
ส่วนตรงนี้เป็นหลังใหม่นะครับ
ภวังอภิวาทนาสีลิส
ไปกันต่อครับทุกคน
จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
นี่ครับ เราไปเจดีย์กันดีกว่านี่แหละครับทุกคน พระมหาเจดีย์มงคลสิทธาจารย์ครับ นี่ครับ สรีระสังขารของหลวงพ่อรวยก็อยู่ด้านในนี้นะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกับ สรีระสังขารของหลวงพ่อรวยกัน ด้านในนะครับ ถอดรองเท้าด้านนอกนะครับ นี่ครับด้านใน นี่เลยครับ นี่เลยครับนี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปชม ไปอีกมุมหนึ่งครับไปกันต่อเลยครับทุกคน นี่ครับ เดี๋ยวเราไปชมวัตถุมงคลกันดีกว่าครับ เข้ามาด้านในเย็น เย็นสดชื่นดีเหลือเกินครับทุกคน นี่ครับ ไปครับ นี่ตรงนี้ครับ สถานที่บูชาวัตถุมงคล หลวงพ่อรวยวัดตะโก นี่ครับ อืมตรงนี้เลยครับ สวัสดีครับ หลวงพ่อบุญฤทธิ์ เจ็ดนิ้วครับเจ็ดพัน ห้านิ้วครับ สามพันห้า หลวงพ่อรวยห้านิ้ว สามพันห้าครับ ขนาดเจ็ดนิ้วครับ หลวงพ่อรวยเจ็ดพัน รูป เก้าร้อยครับรูปพร้อมกรอบเลย นี่ก็สี่ร้อยครับพร้อมกรอบ สองร้อยครับ พร้อมกรอบเลยครับทุกคน เป็นผ้ายันครับพร้อมกรอบเลย มีทั้งหมด หกสี นี่ครับ ขนาดห้านิ้วสามพันห้า โอ้ หลวงพ่อรวยขนาดเก้านิ้วเนื้อทองแดง ปัดเงา สองหมื่นครับสองหมื่น ขนาดเก้านิ้วครับ นี่ครับ หนึ่งหมื่นบาทครับ ขนาดเก้านิ้วเหมือนกันครับของหลวงรูป หล่อของหลวงพ่อรวยครับ หนึ่งหมื่นครับ นี่ครับ นี่สี่ร้อยโอ้นี่ครับ สี่ร้อย นี่ห้าร้อยครับ สายรัดข้อมือยี่สิบบาท มีสองร้อยครับหลวงพ่อรวย ด้านในครับ พร้อมกรอบ หกร้อยครับแล้วก็เก้าร้อยเก้าสิบเก้า สติกเกอร์ เจ็ดสิบบาท อันนี้ รวยโชคลาภ โภคทรัพย์อืมรวยโชคโภคทรัพย์ แปดร้อยครับ อันนี้ก็พันหกครับลงยาเรียบร้อยแล้ว อันนี้ รุ่นนี้ ร้อยห้าสิบเก้าครับ อ๋อรูปหล่อหลวงพ่อรวย รวยโชคโภคทรัพย์ สองร้อย สองร้อยห้าสิบเก้านี่ครับ อันนี้ก็สามร้อยครับ ลงยาสามสีเลยนะครับ สามร้อย สีพึ่ง มหาละรวยห้าสิบเก้าครับ แหวนครับแหวน หนึ่งพันครับแหวน หลวงพ่อรวยครับ เลทครับเลทสองพัน นี่สามร้อยครับ นี่ก็แหวนเหมือนกันครับแหวน แปดร้อย สองพันครับเลทเป็นเลท สองพันห้า นี่ครับ กำไร สองพันห้าเหมือนกันครับ อันนี้ต่อ ชุดเหรียญ ทองแดงซาตินเนื้อทองเหลืองซาตินเนื้อทองขาวซาติน ครับบูชาห้าร้อยนี่ครับ สามเหรียญเลยนะครับ ห้าร้อย เหรียญเงินลงยาแดง พันหกครับ เหรียญเงินลงยาสีน้ำเงินพันหกเหมือนกันครับ เหรียญกระไหลทองลงยาสีแดงสีน้ำเงินสีเขียว เหรียญละแปดร้อยครับ เหรียญอันปาก้าร้อยห้าสิบเก้าครับนี่
ฮัลโหล รีบไปไหว้ก่อนไหม
นี่ก็รวยโชคโภคทรัพย์ครับ สามร้อยครับ ทั้งสามสีเลยนะครับ ราคาเดียวกันครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าหกร้อย สองร้อย อ๋อเหมือนกันครับ เลทอ๋อ อันนี้คือชุดกฐินครับนี่ชุดกฐิน ชุดกฐิน ชุดกฐินกองละสามพันห้าครับเราจะได้นี่ครับเป็นชุดเลยนะครับทุกคน รับเลทเงินลงยา ครับ ชุดเล็ก สองพันห้านี่ก็ นี่ครับ กล้องยังไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่
นี่อ่ะหนู ไม่เดินดูให้ทั่วก่อน
อืม เรทเงินธรรมดาหนักสองบาทสองพันห้านี่ครับ นี่หนึ่งบาทครับสองพัน สองบาทด้านบนนะครับ สีพึ่ง
เป็นเจ้าภาพกฐิน
นี่
แล้วก็ทอดกฐินทอง
ไม่ดูให้ทั่วก่อนเหรอครับ
นี่เงินลงยาสีฟ้าหกร้อย
ริมนู้นนะองค์ที่สองอะ หนึ่งสอง
นี่สีเขียวครับหกร้อยเหมือนกันครับ
ใช่ป่ะ แล้วก็นี่
ไม่ไม่ หนึ่งสอง
นี่อันเนี้ยเดี๋ยวผมชี้ดู
สองพันห้า นี่ครับอ๋อนี่ครับ
ใช่ ใช่ บอกเขาไม่ต้องชี้ใช่ใช่บอกนี้ นั่นแหละ โอเค
ด้านบนครับหนึ่งร้อยครับนี่หนึ่งร้อย
ใช่ใช่ เปิดดูก่อนไหม ไหน
จับผมแล้วก็เลทอะไรหนูอะ
อ๋ออันนี้เหมือนเดิมครับเหมือนเท่ากับหน้าตู้เลยครับนี่ นี่ครับ นี่คืออยู่ที่ ตู้วัตถุมงคลนะครับของอ่าวัดตะโกนะครับ รายละเอียดก็จะประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเป็น โซนตามร้านด้านนอกก็ จะมีอีกหลายร้านเลยครับทุกคน
ได้เหรียญสามสิบ
เรียนอะไรอะ
ครับ
จองกฐิน
นี่แหละครับทุกคนครับนี่ครับ จุดบูชาวัตถุมงคลที่อยู่ภายในวัดก็ได้มีมากมายหลายร้านเลยนะครับ แต่วันนี้คงจะพาไปชมให้ครบทุกร้านคงจะเป็นไปไม่ได้หรอกครับเพราะว่า เวลาเราก็จะมีจำกัดอยู่แล้วนะครับเมื่อกี้นี่ก็คือแบบอ่า เอาที่อยู่ใน ของทางวัดดีกว่าครับ เมื่อกี้นี่คืออยู่ของทางวัดนะครับอันนี้คือร้านต่างหากนะครับยิบย่อย ต่างหากมีอีกหลายร้านครับโซนด้านนอกข้างนอกอีกก็มีอีกหลายร้านครับ ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับทุกคนครับขอบคุณมากเลยครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม